เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ
วิเคราะห์บอลประจำวันที่ 17 สิงหาคม 3 คู่เน้นๆเด็ดๆ คู่แรกนะครับ บาเลนเซียเจอกับบาร์เซโลนา บาเลนเซียอุ่นเครื่องไม่เข้าตาสักเท่าไหร่นะครับ แต่เกมล่าสุดดูเหมือนจะมีทรงอยู่บ้าง จากการเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไป 3-2 ก่อนนัดเปิดลีกเกมนี้ แต่อย่างไรก็ดีต่อให้ได้เล่นในบ้าน แต่การที่ต้องเจอทีมยอดเยี่ยมอย่างบาร์เซโลนาก็นับว่าเป็นรองอยู่ทุกมุม ขณะที่แกนหลักแนวรุกส่วนใหญ่ต่างพร้อมลงประจำการกันทั่วหน้า แต่แดนกลางบางรายบาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วนะครับ กับราคายังมองว่าลุ้นได้ไม่ยากบาร์เซโลนาจะประเดิม 3 แต้มเชื่อว่าไม่หนีไปไหนแน่นอน ฟันธงให้เลยนะครับคู่นี้บาร์เซโลนาชนะบาเลนเซียไป 2-0 ส่วนอีกคู่นะครับเจนัวเจอกับอินเตอร์มิลาน อินเตอร์มิลานขุมกำลังชุดแชมป์ยังอยู่กันครบ แม้ว่าปีที่แล้วอินเตอร์จะไม่สามารถบุกมาเก็บชัยที่สนามแห่งนี้ได้ทว่าเจ้าบ้านเสีย 2 กำลังสำคัญในเกมรุก และรับไปศักยภาพในสนามตกลงไปแน่นอน เข้าทางอินเตอร์ที่ยังเก๋าเกมและดุดันกว่าเยอะครับเพื่อนๆ เรทอาจจะต่อแพงหน่อยแต่มั่นใจอินเตอร์บุกชนะได้ไม่ยาก ฟันธงให้เลยคู่นี้อินเตอร์มิลานชนะเจนัวไป 2-0 ส่วนบอลพรีเมียร์ลีกคู่นี้นะครับยังห่างชั้นกันอยู่ได้บอกเลยนิวคาสเซิลเจ้าถิ่น 5 เกมหลังมานั้นที่อุ่นเครื่องผลงานยังไฉไลชนะ 4 แพ้ 1 ดูเตรียมทีมได้โอเคอยู่ ส่วนด้านทีมเยือนนะครับทัพนักบุญที่เพิ่งกลับจากเลื่อนชั้นขึ้นมาอีกหน 5 เกมหลังที่อุ่นเครื่องฟอร์มดูทรงชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยทางเจ้าบ้านนะครับก็ต่อราคาอาจจะดูสูงไปสักหน่อย แต่มองแล้วทัพสาลิกาดงชั่วโมงนี้เกรดบอลดีกว่าแน่นอน แถมได้เล่นในรังกำลังใจจากกองเชียร์มีให้เห็นเห็นฝันธงให้เลยคู่นี้นะครับนิวคาสเซิลชนะเซาท์แฮมป์ตันไป 2-0 และเพื่อนๆชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนคอมเมนต์กันมาได้และฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอาบอลมานี่กันด้วย และพบกับวิเคราะห์บอล 5 โมงเย็นเป็นต้นไปของทุกวันนะครับ สวัสดีครับ